สวัสดีค่ะนักเรียน สัปดาห์นี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในการงานอาชีพของป.2 นะคะ สัปดาห์นี้ครูดำก็จะมาพูดถึงวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวกับงานเกษตรนะคะ ในเรื่องของการใช้และการดูแลรักษานะคะ เครื่องมือเกษตรเกี่ยวกับการปลูกพืชที่ควรรู้จักมีดังนี้ค่ะ 1. จอบ มีหน้าที่ขุดดิน ถากหญ้า และดายหญ้า วิธีดูแลต้องล้างให้สะอาด และเช็ดให้แห้ง แล้วทาน้ำมัน ตรงส่วนที่เป็นโลหะเพื่อป้องกันสนิมนะคะ 2. เสียม มีหน้าที่ขุดหลุม ขุดดิน และพรวนดิน วิธีดูแล ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วทาน้ำมัน ตรงส่วนที่เป็นโลหะ เพื่อป้องกันสนิมเหมือนกันนะคะ ช้อนปลูก มีหน้าที่ขุดหลุม ย้ายต้นกล้า ตักดิน และตักปุ๋ย วิธีดูแล ล้างให้สะอาด และเช็ดให้แห้ง ทาตรงส่วนที่เป็นโลหะ ด้วยน้ำมันเพื่อป้องกันการเป็นสนิมนะคะ ส้อมพรวน มีหน้าที่พรวนดินรอบๆโคนต้นพืช วิธีดูแล ล้างให้สะอาด เช็ดให้แห้ง และทาน้ำมัน ตรงส่วนที่เป็นโลหะเพื่อป้องกันสนิมนะคะ สายยาง มีหน้าที่รดน้ำต้นไม้ที่โตแล้ว และมีขนาดค่อนข้างใหญ่ วิธีดูแล ล้างให้สะอาด แล้วม้วนเก็บเข้าที่ อย่าให้มีส่วนใดหักงอนะคะ บัวรดน้ำ มีหน้าที่รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก หรือต้นกล้า วิธีดูแล คว่ำให้น้ำแห้งแล้วเก็บเข้าที่เรียบร้อยนะคะ การใช้เครื่องมือเกษตรให้เหมาะสมกับงาน ช่วยให้ประหยัดเวลา มีความปลอดภัยในการทำงาน และยังช่วยให้เครื่องมือมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน ฉะนั้นก่อนใช้งานควรตรวจสุขภาพเครื่องมือก่อนนำไปใช้นะคะ เลือกใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับลักษณะงาน ขณะที่ใช้เครื่องมือทุกชนิดต้องใช้อย่างระมัดระวัง เพราะเครื่องมือบางชนิดมีความคมอาจทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ